ยามใดก็ขี่แต่จักรยาน บัดนี้สิหัดมอไซค์ให้ เพื่อเข้าไปในบ้าน
มันสิคือบ่ล่ะ
รู้จักบ่นี่ นี่บิดจั่งซี้ค่อยค่อยบิดมันเป็นเกียร์ออโต้เดะ
คันนี้
มันเป็นเกียร์ออโต้บ่ได้กำคลัตช์เดะยามปล่อย ยามเบรกก็เบรกพร้อมกันนี่เลย ยามเบรกก็เบรกพร้อมกันยามผ่อนก็ผ่อนลงมาเนี่ยผ่อน มันก็หยุดไปนำ เอาลองเบิ่ง
อุ้ย
กำนี่ไหม
ย้าน ย้าน
บ่กำนี่ไหมกำสตาร์ท กำสตาร์ทลองเบิ่ง
มันสิโดดบ่ล่ะ
บ่ กำสตาร์ท กำ ทีละ เห็นแล้วหัดขี่ยับอีกยับอีก ยับอีกหน่อย
จากบ้านที่รักหวังมาเสี่ยงดวง ถิ่นแคว้นแดนไพร เมืองใหม่หนองบัวลำพู พ่อเมืองนักสู้ นามรู้องค์พ่อเรศวร ลูก อ่อนวานอ่อนจันทร์คืนวันเต็มดวง ขอพรชัยวอนพรดวงหากจันทร์ไม่ลวงสมดังตั้งใจ หากจันทร์ประทานรางวัลฝันเพียงมาลัยขอเป็นแค่จันในใจ ฝากไว้ชื่อในวงการ แสงจันทร์กระจ่าง วันนี้ได้มีหนทาง สร้างฝันแม้ มันเลือนลาง
โอ้
เส้น
มันสิแบบเดียวกันกับมันรถน้ำพอแต่ก่อนนี่นี่ ตอนนี้จะเลย
ขี่ง่ายก็ขี่บ่เป็น หัดขี่เอาไหมหัดขี่ใหม่ดู
บักลิงมันงงมันดิกหางใส่
หัดเลี้ยวไหมหัดเลี้ยวไหม หัดลองสตาร์ทเบิ่งเบิ่ง เอาบันไดคันขาตั้งขึ้น
บ่ข่อยย่านเว้ย
บ่ก็
ย่านไป
บ่ลองผ่อนค่อยๆจังซี่แหมลองเฮ็ดเบิ่งจังซี่แหมมันเลี้ยวไปนั่นหันไปพุ่นลองสตาร์ทเบิ่ง
บ่ยามมาเลี้ยวเราต้องผ่อนก่อนบ่ค่อยเลี้ยว
เอาก็ผ่อนน่ะเนาะ
เนี่ย
บ่ผ่อนก็สิพามันสิจั่งใดสิเลี้ยวได้
โดดเลย
เอาลองใหม่ สิจับอัดท้ายให้
โอ้เอาลูกขึ้นนี่ลูก
สตาร์ทสตาร์ท
ลูกขึ้นมานี่ลูกลูกขึ้นนี่
หัดให้มันเป็นง่ายๆหนึ่งเร็วๆ
มันมาดมเบิ่ง
สตาร์ทสตาร์ทลง เร็วก่อน สตาร์ทก่อนสตาร์ทก่อน สตาร์ทสตาร์ทกุญแจก่อน ว้ายง่ายๆ ไปทางขวาพี่ โอ้จักขวาตินี่ โอ้ยคนหยังมาอ่อนแอแท้แม่เอ้ย ป๊าดคนหยังมาอ่อนแอ
ไปแล้วไปแล้ว
เปิดมันสวิตช์มาบัดนี้ เออกดแช่ไว้ กดแรงๆได้ไหมล่ะ
แล้ว
โอ้แต่มันย้านแฮงเนาะ คนอิหยังว่าอ่อนแอแท้
กดแล้ว
นี่แหม กดจังซี่แหม
มันคือบ่
เอาคือบ่
ไฟดับเลย
นี่แหม ค่อยๆขี่ ผ่อนไว้ ค่อยๆเร่ง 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 เร่งเอาจังหวะขาขึ้นยาม คือขี่จักรยานล่ะ เออ ค่อยๆ ค่อยๆเร่ง มันบ่ไปแฮงปานนั้นดอก บ้าหลาย ค่อยเร่ง เร่งมา เร่งมา ค่อยเร่ง ค่อยแตะคันเร่ง เออ ค่อยแตะคันเร่ง เอาเร่งขึ้นอีกนิดหน่อยได้ไหมล่ะ มันจั่งสิไป อีกหน่อยนึง อีกเร่ง อีกหน่อยนึง เร่งอีกหน่อยนึง ค่อยเร่ง เออ เร่ง เออ ขี่วงเดียว ผ่อน ลองผ่อนแล้วก็เลี้ยวขวา ขวา ขวา นำ เออ เร่งมานำได้ไหมล่ะ เร่งมานำหน่อยนึง เร่ง เร่งมานี่ บีบคันเร่งหน่อย
แคบแม่ต้องกว้างกว่านี้ ต้องกว้างกว่านี้
โอ้ย มันสมแต่จักรยานบ่หมอน
จักรยาน
มันสมแต่จักรยาน มันขี่มอไซค์บ่เป็น เป็นการหัดให้เรียบร้อยแล้ว อีกบ่เกินอาทิตย์หน้าเป็นแท้